หลังจากที่สร้างความสุขให้กับแฟนลูกยางทั้งประเทศ เมื่อทีมสาวไทยสู้ถวายชีวิตพลิกสถานการณ์อยู่ต่อในเวทีเนชั่นลีกสร้างเสียงชื่นชมไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ Volleyball World ถึงกับขึ้นหน้าหนึ่งทันที พร้อมกับพาดหัวข่าวว่า พวกเขาทำสำเร็จ ไทยแลนด์รอดตกชั้น อยู่ต่อ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก แม้จะเริ่มสัปดาห์ที่ สาม ด้วยการรั้งอันดับสุดท้าย โดยชนะเพียงครั้งเดียว และมีคะแนนสะสมเพียง ห้า คะแนน ในตารางการแข่งขัน พวกเขามีชัยชนะและคะแนนเท่ากับคู่แข่งจากเอเชีย อย่างเกาหลีใต้ พวกเขาจะได้อยู่ในรายการระดับโลกต่อไป หากสามารถเอาชนะแคนาดาได้อย่างน้อย สอง เซตทำให้ได้ หนึ่ง คะแนน โดยทีมไทยมีโอกาสครั้งสุดท้ายในการหนีตกชั้น พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับแคนาดา ที่เมืองอาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกา ในการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบคัดเลือก ทีมไทยเริ่มต้นการแข่งขันได้ดี โดยการชนะเซตแรกอย่างเด็ดขาด แต่ก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นไว้ได้ ก่อนจะเป็นทีมแคนาดาที่โชว์ความเด็ดขาดในช่วงจังหวะสำคัญ และคว้าชัยชนะใน สอง เซตถัดไป แต่หลังจากนั้นทีมท็อปจากเอเชียจะกลับมาเอาชนะเซตที่ สี่ ได้สำเร็จ ได้สิ่งที่ต้องการเพื่อเอาชีวิตรอด และส่งเกาหลีใต้ตกชั้น ก่อนจะพ่ายแพ้ในเซตที่ ห้า อย่างสูสี การคัมแบ็กครั้งนี้ไม่เพียงทำให้ทีมไทยยังได้แข่งขันต่อในเวทีระดับโลก แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับแฟนวอลเลย์บอลทั่วอาเซียนและเอเชีย ที่ได้เห็นถึงความทุ่มเทและหัวใจนักสู้ของทีมสาวไทย นี่ไม่ใช่แค่แมตช์ที่ช่วยให้ วี เอ็น แอล อยู่รอดเท่านั้น แต่เป็นการย้ำชัดอีกครั้งว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงเป็นหนึ่งในพลังสำคัญของวงการลูกยางโลกอย่างแท้จริง การปลดล็อกจากความกดดันครั้งใหญ่ และการันตีการอยู่รอดปลอดภัยใน วี เอ็น แอล ฤดูกาลหน้าได้สำเร็จท่ามกลางความดีใจ น้ำตา และความภาคภูมิใจของนักกีฬาทุกคน ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในใจแฟนกีฬาไทยครั้งนี้ ไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะ แต่สะท้อนถึงหัวใจของนักสู้ ที่ไม่ยอมแพ้ แม้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์กดดันขั้นสูงสุด โดยเฉพาะในเซตที่ สี่ ที่เกือบหลุดมือ ก่อนสาวไทยจะฮึดกลับมา และคว้าเซตสำคัญได้อย่างเหลือเชื่อ ทางด้านอัชราพรคงยศกัปตันทีม ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในยามที่ไทยต้องการมากที่สุด โดยผลงานที่น่าประทับใจด้วยคะแนน ยี่สิบเจ็ด คะแนน ในชัยชนะเหนือแคนาดา รวมกับพิมพิชยาก๊กรัมย์ ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันทำไปถึง ยี่สิบสาม คะแนน อัชราพรกล่าวทั้งน้ำตาว่า เรารู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไร และเราอยากทำเพื่อทีมและแฟนๆของเรา ฉันภูมิใจในทีมของเรามาก เพราะเราสามารถอยู่ต่อใน วี เอ็น แอล ได้ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมากมายในฤดูกาลนี้ เรามีปัญหาบาดเจ็บและปัญหาอื่นๆ เกิดขึ้นกับทีม แต่เราก็ยังบรรลุเป้าหมายได้